มันจะเป็นยังไงทุกคนครับถ้าเกิดว่าเหล่ากวางในเกม เก้าสิบเก้า คืนเนี่ยได้มาเปิดวงดนตรีเป็นของตัวเองนะทุกคน
เ
เย้
นี่ทุกคนครับเรามาซื้อไข่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไข่มาวางเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวแรกของฉันจะเป็นตัวอะไรใน เก้าสิบเก้า คืนนะ
คงไม่ใช่ว่าฟักไข่ออกมาแล้วไข่ล็อกวับวับบอกได้กำวับวับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกนะ
คนละเกมเปิดดูซิตัวอะไรว่าตัวแรกของเราจะเป็นตัวอะไรกันนะอุ้ยเป็นน้องไดโนชีสโอ้แล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอลิทาวอฟเฟอร์คืออะไรกดคลิกได้เลยโอ้ได้ไข่มา
โอ้ย ไข่ขาวเอาซะยิ่งใหญ่เลยอะเนี่ย
ว้า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรเนี่ย
เสียงเสียงเจ้าสแกสุนัขกลัว
ถามหน่อยซิว่าเสียงแบบนี้นั้นมันเอาไปทำเป็นเพลงได้หรือไงวะเนี่ยเอ๊ะเลยนะคิดว่าไง
เว้เฮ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 ้
วงดนตรีหรือว่าวงคนบ้าวะเนี่ย
แต่ตอนนี้มันมีคนเดียวอยู่ไงต้องมีหลายๆคนละมั้ง
อ่าเดี๋ยวลองดูคนนึงละกันดูซิว่าจะเป็นอะไรเรามาฟังคนนี้ก็ได้นะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เป็นตัว diamond นะคะผมก็คือพวกลัทธิ diamond นั่นเองเอ้ยดีอะเนี่ย
You're gonna be okay.
You gonna be okay ตืดตืดโอ้ยมันจะเป็นเพลงได้เหรอวะเนี่ย
ดูยังไงก็ไม่เข้ากันเลยอะดูยังไงอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแยกๆกันทำแล้วกันนะทุกคนนะแล้วมาดูซิว่ามันจะเป็นเพลงหรือไม่นะแต่ผมดูจากตอนต้นนี่มันไม่ดูเป็นเพลงเลยนะ
เฮ้ยแล้วพวกนายมาดูนี่ดิพวกนายเห็นนี่เปล่า
อะไรอ่ะ
อะไร เนี่ยน้ำน้ำเห็นแล้วนึกถึงอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องแน่นอนสินึกถึงเจน้ำการค้าไงแล้วรับเติม Robux แล้วก็เกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเช่น อาร์ โอ วี และ Free Fire เติมถูกเติมใหม่ปลอดภัยแน่นอน
เพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ
ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยลิงก์เพจและไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
แหวนกลับบ้านแล้วจ้า
มาดูไข่ของฉันดีกว่า
เอ้ยแปลกๆนะมาดูไข่ของฉันดีกว่า
เฮ้ยหมายถึงว่าไข่วงดนตรีของ เก้าสิบเก้า คืนยังไงเล่าจะกราบเออ
แน่ช่วงแรกผมจะเน้นซื้อไข่มาก่อนถูกๆก็ซื้อมาก่อนนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่เกี่ยงนะเราจะหาเงินก่อน
ตัวแรกมาแล้ว
คนแรกได้ผู้นับถือเลยอย่างเท่
โอ้ยได้นักซื้อขายขนสัตว์เออ
อ่ะห้าฟองนี้ลองเปิดดูซิจะได้ตัวใหม่ๆไหมนี่ไงได้มาแล้วนะเทนะทุกคนรู้เลยตัวใหญ่มากนี่ไดโนคิดแบบสีทอง
ทำไมใหญ่ขนาดนี้ล่ะเนี่ย
ในเมื่อตัวเยอะขนาดนี้แล้วอะลองฟังเสียงอีกรอบนึงละกัน
You're gonna be okay.
อะไรกันเนี่ยทุกคนครับแล้วเหมือนว่ามันจะได้ยินเสียงจากที่อื่นด้วยนะเบาๆนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นเพลงเหมือนเดิมนะ
อ่าทำไมถึงไม่เห็นมีจังหวะอะไรเลยมีแต่คำพูดอยู่กันนะบีโอเคอยู่กันนะบีโอเค
เฮ้
ไม่ใช่ก็ได้ยินเนี่ยแฮ่แฮ่อยู่เนี่ย
ถามอยู่งั้นแหละ ลองมาดูซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้างมีเคสที่ขายใช่ไหมมันมีที่ซื้อดนตรีซื้ออะไรไหมพวกนายลองหาดูซิอาจจะมีก็ได้นะตรงนี้มีเป็น boombox นะทุกคนนะใช้สี่เก้า Robux หรือจะเป็นเงินห้าแสนก็ได้ลองสี่เก้าก่อนละกันขี้เกียจรออาจจะเป็นเพลงมากขึ้นนะหวังว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้เฮ้ you gonna be okay เฮ้เฮ้ you gonna be okay
และเดาว่าเราน่าจะต้องเอาไข่มาวางไว้รอบๆเพื่อให้มันดวงอะไรดีขึ้นเหมือนเกม My Singing Brainrot อ่าวางไว้เลยเปิดดูซิเป็นไง อ๋อบิ๊กเบิ้มเลยนะคะเป็น trader เหมือนเดิมนะอู้ด้านหลังมีไข่ หนึ่งจุดสอง เอ็ม เดี๋ยวผมจะลองมาฟังเสียงรอบหนึ่งในเมื่อเรามี boombox แล้วดูซิว่าจะเป็นเพลงมากขึ้นไหม
You're gonna be okay.
ไม่เห็นจะเข้ากันเลยทั้งที
ไอ้ที่มันดูเป็นเพลงที่สุดอะคือไอ้วิทยุที่ฉันซื้อมานั่นแหละที่เหลือไม่ใช่
ไอ้วิทยุก็อะไรแนวคลาสสิกเหรอส่วนไอ้นี่ก็ฮ่าฮ่า you gonna be okay
เฮ้ยฉันได้หมาป่ามา
ว้าว
เราไปฟังของเอเลี่ยนดีกว่าเจ้ากบอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปก็ได้นะ
You're gonna be okay.
มันก็มีหมาหอนจริงๆนะแต่แบบ
เอออยู่เนี่ย
นี่สินะร้องเพลงเหมือนเสียงหมาหอนเนี่ยแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
คือหอนของจริงไม่มีจังหวะอะไรเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเพลงแล้วเนี่ยแต่ฉันดูดัชนีอ่ะเจ้ากบตัวก็มีไม่เยอะน่ะมีแบบสิบหกสิบแปดตัวเองอ่ะ
แต่ตัวที่หายากสุดก็คือกวางนั่นเองพระเอกของเราอ่ะลองซื้อไข่แพงซิอุ้ยไข่แพงถูกว่ะเก้าเก้าเอง Robux อ่ะ
เฮ้
โอ้ย
ย
แต่แพงในที่นี้ยังไม่ใช่แพงสุดนะแพงประมาณแบบหลักหมื่นเดี๋ยวมาซื้อนี่ด้วยอะ speed นี่ด้วยเก้าสิบเก้าเหมือนกันจะได้ซื้อไข่ที่มันแพงๆแล้วหวังว่าจะได้กวางนะ
ไข่สวรรค์นะจะกราบเออ
สามร้อยเก้าสิบเก้านะซื้อเลยปึ๊บนี่วางไว้นี่แล้วดู
ว้าว
ว้าย
สิบเก้านาทีถึงจะสามารถเปิดไข่นี้ได้
โอ้ยแล้วถ้าเติมเปิดทันทีอ่ะ
เออเสียเท่าไหร่
ไหนดูซิเสียเจ็ดสิบห้าเองอ่ะเอ้ยถูกว่ะ
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ต้องรออะไรเลยเนาะเปิดเลยดีกว่ามาทุกคนดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะไข่แพงขนาดนี้
ฮะ
ได้เงินสองร้อยต่อวินาทีโอ้ยด้านหลังด้านหลังเฮ้ย
โอ้ยจะกบ กบใครมาใครมาเร็วเร็ว
ว้ายใคร
ไข่เอเลี่ยนไข่เอเลี่ยนซื้อเลยไม่รออะไรแล้ว
เร็วเร็ว โอ้ยใหญ่ขนาดนี้จะเป็นกวางนั่นแหละจะกราบเออ
อาจจะเป็นเอเลี่ยนยักษ์ก็ได้นะลองดูซิโอ้ตัว
ไร
เด็กควาล่าเหมือนเดิมเลย
เปลืองเงินขนาดนี้ได้แค่เด็กโคล่าอย่างนั้นแหละอ่ะแล้วทุกคนครับผมซื้อไข่แบบกากๆมานะฮะเพื่อที่จะลองเปิดเยอะๆเลยดูซิว่าจะมีตัวใหม่เพิ่มมาไหมนะทุกคนจังหวะนี้เปิดไปแบบไม่สนใจไข่เพราะว่ามันอ๋อนี่ตัวใหม่มาอ๋อเป็นแค่สีใหม่เดี๋ยวตัวเดิม
อ่า ไม่เป็นไรนะเจ้ากบเพราะว่าอยู่กันบีโอเคอยู่กันบีโอเค
ใช่อยู่กันบีโอเค
You gonna be okay.
โอ้นี่ไงอันใหม่นะ Business Countis นะทุกคนนะไหนลองดูซิถ้าเกิดว่าเราเอาเด็กที่มันซ้ำเนี่ยไปขายมันจะได้สักกี่บาทตัวนี้เนี่ยได้หนึ่งต่อวินาทีเนี่ยได้น้อยมากเอาไปขายดีกว่า
โอ้ น้อยมากเลยไม่คุ้มเลยอะเนาะ
เพลงก็ร้องไม่เป็นได้เงินยังได้น้อยอีกเอาไว้ทำไมได้เงินมา สองพันเจ็ดร้อย เองไง
ก็คุ้มอยู่นะจะกราบเออ
ก็คุ้มนะไข่ใบละไม่กี่บาทเองอ่ะ
ขายทั้งหมดไปแล้วทุกคนครับและระหว่างนั้นขอขยายที่หน่อยเพราะว่าที่มันเริ่มแคบแล้วขยายมาเอาละทุกคนเนี่ยผมจะซื้อหูดูไข่ใหญ่มาสองอันเลยซื้อไข่เอเลี่ยนด้วยตรงนี้แต่จะซื้อครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวดีคือไม่ได้นะมันเปลืองเงินแล้วอ่ะ
ตอนนี้เริ่มอยู่ก็จะบีไม่โอเคแล้ว
ใช่ Robux เริ่มร้อนแล้ว
เปิดไข่ที่มันถูกกว่าก่อนก็คือไข่สีส้มอันนี้เปิดเลยดูซิตัวอะไร
กวางเลย
ว้า
เอเลี่ยน
ว้า ย
ย
เอเลี่ยนมาแล้ว step dance ว่า
แล้วงี้ไข่เอเลี่ยนได้อะไรแล้วเนี่ย
เออว่ะ
เฮ้ยต้องได้กวางเปล่า
ไข่ส้มได้เอเลี่ยนนั้นไข่เอเลี่ยนต้องได้กวางสิดูซิไข่เอเลี่ยนได้ตัวอะไร
ได้
ว้ายไอเด็กโคอาล่าอีกแล้ว
เอ้ย
มาทำไมวะ
You're gonna be okay.
ชาวว่าเราไปเหอะไปไม่ต้องเล่นมาแล้วเกมเนี้ย
จะว่าในตีไอพวกเก้าเก้าคืนทิ้งแล้วเปิดเทวิทยุดีกว่า
เออแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าเราได้กวางมาจะคุ้มกับการที่เราได้มาไหม
พวกนายเราไปฟังของฉันเนี่ยคือแบบอันนี้ไม่มีวิทยุไงเขาจะกบมีวิทยุอ่ะ
You're gonna be okay. You're gonna be okay.
เอเลี่ยนคือของนายไม่ต้องไปดูหรอกมั้งเนาะมันน่าจะเหมือนเราเนี่ยแหละ
เออคล้ายๆกับฉลามเลยจะกราบเออ
ผิดหวังว่าทุกคนมาเล่นเกมนี้นึกว่าจะเป็นเพลงสุดมันอุตส่าห์เตรียมหัวมาโยกแล้วเนี่ยโอ้โห
เออนึกว่าจะตึงแบบเบนหลอดเออ
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
You gonna be okay ว้าวว้าว You gonna be okay
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม